นี่นะครับ ลูกแมว ใครก็ได้มาเอาลูกแมวหน่อยครับ ย่าตีมันนะครับ ย่าตีแมวผมครับ ลูกย่าก็บอกให้เอาแมวไปปล่อย ใครก็ได้มาช่วยรับเลี้ยงแมวที ย่าเขาไม่ให้รับเลี้ยงครับ ขอร้องนะครับ ใครก็ได้มาช่วยเอาแมวตัวนี้ไปที เพราะว่าผมเลี้ยงไม่ได้ เพราะแม่ไม่ให้เลี้ยง ย่าก็ไม่ให้เลี้ยง ย่าเอาไม้ตีอย่างแรงเลยดังแป้งแป้ง ไหนหนูแมว ไหนมองหน้าสิ ดูหน้าดิ ดูดิ ดูดิ เงยหน้าขึ้นเงยหน้า เงยหน้าดูหน้า ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย มาดูหน้าก่อน นี่นะครับ ดูหน้าดิ เออนี่ไง ครับช่วยนะครับผม หรือว่าถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรสั่ง ขอแค่ให้มาพาน้องตัวนี้ไปเถอะขอร้อง สงสารน้องอ่ะ โอเค ทุกคนอย่าก็มีคนมารับก็ได้ ขอร้องให้ต้องมีคนมารับนะครับไม่งั้นน้องจะอาจจะสู่สุคติได้ยัง น่าจะวัยโตแล้วแต่ก็ยังหาอาหารไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดินเล่ร่อนน่ะ เมื่อก่อนแม่จะไปปล่อย ที่เดินเล่ร่อนเอาเห็นตูดด้วย โอเคนะครับ ขอร้องนะครับ ผมขอกราบให้ดูเลยกันครับ กราบขอร้องกราบเลยรับมาตรงนะ